เงินซื้ออาวุธเงี้ยรบกับทหารพม่าไง นะครับสิ่งเหล่านี้คือยุทธศาสตร์ในพม่านะฮะต้องเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งเวลาวิพากษ์วิจารณ์นะฮะโดยเฉพาะเด็กเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์การเมืองเนี่ยโดยพม่าเนี่ย ตอนนี้ไอ้พวกวิพากษ์วิจารณ์ทหารพม่าเล่นงานทหารพม่าพยายามเอาความขัดแย้งของชาติอื่นมาเป็นความขัดแย้งของชาติไทยผมเรียนนะครับ นะโดยเฉพาะบรรดาแกนนำทั้งหลายเนี่ย พอเกิดการกวาดล้างในประเทศไทยก็จะหนีในพม่าไปเมื่อก่อนเนี่ยคราวนี้ไอ้พวกสามนิ้ว นะครับที่วิพากษ์วิจารณ์โจมตีทหารพม่าคราวนี้แผ่นดินในพม่าคงไม่เพียงพอ ที่จะให้คนเหล่านี้อยู่หนีไปก็ไปอยู่กับชนกลุ่มน้อยสุดท้ายก็โดนกวาดล้างไม่ต่างจากเจ้าหน้าที่กลุ่มสิทธิมนุษยชน ที่สูญหายไปเช่นกัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากทุกแอปพลิเคชันนะไม่ว่าจะเป็น Twitter ไลน์ นะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok นะครับซึ่ง วี หก News ก็มีแอปพลิเคชันต่างๆครบทุกแพลตฟอร์มนะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะคงหนีไม่พ้นเรื่องราวใน พม่า นะครับแล้วก็สร้างความเดือดร้อนมาในพื้นที่ของจังหวัดตาก นะครับที่โหวตกันมากตอนนี้ก็คือประเด็นมันเกิดอะไรขึ้น นะครับ มีการอพยพนะครับมาที่ตากกันมากมายนะฮะมีคนประมาณถึง สามถึงสี่พัน คนฮะ ทยอยอพยพนะครับจากฝั่งของพม่า เข้ามายังฝั่งไทยและปรากฏว่ามีการ ยิง ระเบิดนะครับเข้ามายังฝั่งไทยเป็นปืนคอนะครับตกมายังพื้นที่ของประเทศไทย นะครับเดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์หุ้นส่วนจะได้เข้าใจนะครับว่าทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ซึ่งจุดเกิดเหตุจุดที่ผมยืนอยู่ ซึ่งจุดที่ผมยืนอยู่ณขณะนี้นะครับคือคือบริเวณหมู่บ้านแม่
ของประชาชนในเมียนมานะประเทศเขาประเทศเขาประเทศเราก็ประเทศเรานะจ๊ะแต่อย่าลืมว่าเรามีความใกล้ชิดกับเขามายาวนานโดยเฉพาะประชาชนที่เดือดร้อนนะ เรื่องอื่นก็เป็นเรื่องภายในของเขา
ท่านนายก พอมีการใช้ระเบิดเนี่ยพื้นที่ใกล้
ก็ใช้เขาก็ใช้ในบ้านเขาดิ
พื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยเราได้รับแรงสั่นสะเทือนแล้วก็ได้รับเสียงชาวบ้านบางส่วนผวา
เออ มันก็ต้องดังอ่ะมันก็ได้ยินเสียงที่ระเบิด
สถานการณ์ชายแดนระหว่างไทยเมียนมาบริเวณแม่สอดก็ยังคงมีการได้ยินเสียงสู้รบกันอยู่นะครับ แต่ก็เป็นปราปรายบางส่วนนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีสู้รบในฝั่งของของประเทศเมียนมาอยู่ครับ
ครับ วันนี้มีผลกระทบมาถึงฝั่งไทยบ้างไหมฮะ
วันนี้ไม่มีนะครับ ไม่รับรายงานเลยครับ
ครับ แล้วก็สถานการณ์ตอนนี้มีผู้อพยพที่เข้ามาอยู่ ในการดูแลของเราประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้จากล่าสุดที่เมื่อกี้ผมได้ไปตรวจเยี่ยมนะครับ อยู่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย คนเศษนะครับ อยู่ที่สามจุดก็คือที่ ที่ตำบลแม่กุหลวงที่ตำบลแม่กุนะครับ แล้วก็ที่ บริเวณท่า เมยโค้งนะครับคอกวัวเมยโค้ง
ฮะ
แล้วก็ที่อำเภอ ที่ บ้านมือมือชัยที่อำเภอพบพระอีกหนึ่งจุดก็รวมสามจุดครับ รวมทั้งสิ้น สี่พันเจ็ดร้อย คนเศษครับ
ครับ อย่างที่เมยโค้งเองเนี่ยเหมือนจะเมื่อวานจะมีจากที่โรงเรียนบ้านแม่ตาวกลางใช่ไหมครับประมาณพันกว่าคนก็ย้ายไปอยู่ที่เมยโค้งด้วยแล้วก็มีอพยพข้ามมาก็จะไป
ครับ
เป็นที่เมยโค้งเนี่ยจะเป็นศูนย์หลักศูนย์ใหญ่ในตอนนี้ใช่ไหมครับท่านผู้ว่า
ใช่ครับ เนื่องจากว่าโรงเรียนแม่ตาวการเนี่ยต้องทำความสะอาดเพื่อรองรับในการเปิดโรงเรียนนะครับ ก็เลย ย้ายคนไปอยู่ที่คอกวัวเมยโค้งแทนครับ
ครับที่ที่เมยโค้งเรามีการบริหารจัดการศูนย์อพยพชั่วคราวยังไงบ้างครับท่านผู้ว่า
เมื่อกี้ได้มีการซักซ้อมนะครับ แล้วก็แบ่งภารกิจกันในเรื่องของการรักษาความปลอดภัย เราก็สนที่กำลังระหว่างทหารตำรวจฝ่ายปกครอง แล้วก็ชุดชลบหมู่บ้านนะครับ ในการควบคุมดูแล ส่วนในเรื่องของการอาหารนะครับ เราก็ได้รับความกรุณาจากทางเจ้าของคอกนะครับ จัดเจ้าหน้าที่มาช่วยทำอาหาร โดยมีท่านนายอำเภอแม่สอดนะครับ ในการระดมความช่วยเหลือจากพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน แล้วก็เป็นวัตถุดิบนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่ก็อีก ทางสภากาชาดไทยนะครับ ได้จัดสรรข้าวสารจำนวน ห้าร้อย กิโลผ่านมาทางสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดตาก แล้วก็ผ่านมาทางกิ่งกาชาดแม่สอดนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่ผมได้นำไปมอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนในเรื่องการรักษาพยาบาลนะครับ ก็ได้รับจากโรงพยาบาลแม่สอดกับทางสาธารณสุขอำเภอแม่สอดในการที่มาดูแลคนไข้ เราได้แบ่งคนไข้เป็นระดับที่สี่นะครับ ถ้าบริเวณคนไข้ที่เป็นสีเขียวคือ เจ็บป่วยเล็กน้อย เราก็จะรักษาอยู่ในบริเวณที่เป็นที่พักพิงปลอดภัยชั่วคราวที่คอกวัว แต่ถ้าเกิดเป็นหนักก็จะส่งทางโรงพยาบาลครับ เบื้องต้นเราได้แบ่งจัดสรรไว้อย่างนี้ครับ
ในเชิงงานวิเคราะห์ปรากฏว่า มีการอพยพเข้ามาหลังจากที่ทหารพม่านะครับเข้าทำการกวาดล้างกลุ่มขบวนการกะเหรี่ยงที่เรียกว่ากลุ่ม เค เอ็น ยู นะครับหลบหนีเข้ามายังประเทศไทย แล้วก็มีองค์กรเอกชนที่ชื่อว่า Save the Children นะครับซึ่งอ้างว่าเป็นองค์กรสิทธิมนุษยชนเนี่ย นะครับก็ สูญหายไปสองคนนะครับตั้งแต่วันช่วงคริสต์มาสวันที่ที่ผ่านมา มีเด็กผู้หญิงจำนวนมากนะครับมีการอพยพเข้ามายังประเทศไทย มีภาพที่มีการถูกเปิดเผยว่ามีการสังหารหมู่กว่าสามสิบศพไหม้เกรียมในรถสามคันที่ถูกเผา นะครับ แล้วก็กองกำลังชนกลุ่มน้อยก็มีการปะทะกันขึ้น นะครับทหารพม่าก็ไม่ได้แสดงความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามรายงานของเมียนมาอา ลินนะครับของรัฐบาล นะครับฉบับวันเสาร์ระบุว่ามีการต่อสู้ในหมู่บ้านโมโซเมื่อวันศุกร์จากสมาชิกกองโจรของพรรค <coughs> ก้าวหน้าแห่ง ชาตินะครับคาเรนี และฝ่ายต่อต้านกองทัพพม่าขับรถยนต์ต้องสงสัยไม่ยอมจอด ตามคำสั่งโดยแต่ <coughs> โดยมีการโจมตี กองกำลังความมั่นคง นะครับ มีรายงานระบุว่ากลุ่มคนเหล่านี้นะครับรวมถึงสมาชิกใหม่กำลังจะไปร่วมฝึกเพื่อ รบกับกองทัพพม่าและรถเจ็ดคันถูกเผาแต่ไม่ได้กล่าวถึงการสังหารหมู่ที่เกิดขึ้น นะครับผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าศพถูกมัดด้วยเชือกเผา จนมีอาการไหม้เกรียมไม่สามารถระบุตัวตนได้นอกจากนี้ยังพบเสื้อผ้าเด็กและผู้หญิงรวมทั้งยาอาหารเขายังบอกว่าไม่ได้อยู่ในช่วงที่มีการสังหารแต่เชื่อว่า เหยื่อบางคนเป็นชาวบ้านในโมโซ นะครับที่มีข่าวว่าทหารจับกุมเมื่อวันศุกร์ยืนยันว่าคนเหล่านี้นั้นนะไม่ได้เป็นสมาชิกกลุ่มติดอาวุธในท้องถิ่นทั้งนี้สื่ออิสระในพม่า นะครับระบุว่าชาวบ้านสิบคนในหมู่บ้านโมโซรวมถึงเด็กถูกจับทหารจับกุมไปและสมาชิกกองกำลังกึ่งทหาร นะครับท้องถิ่นของกองกำลังพิทักษ์ชายแดนสี่คนได้ไปเจรจาปล่อยตัวชาวบ้านเหล่านั้น ที่ถูกทหารจับมัดและจ่อยิงศีรษะผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าชาวบ้านและกลุ่มติดอาวุธต่อต้าน รัฐบาลต้องทิ้งศพคนเหล่านั้นไว้ขณะที่กองกำลังเข้าใกล้โมโซตอนที่ชาวบ้านกำลังเตรียมงานเผาและ ยังมีการต่อสู้ดุเดือดใกล้กับหมู่บ้าน นะครับบัญญาคุงอ่องนะครับผู้อำนวยการกลุ่มสิทธิ มนุษยชนนะครับคาเรนีกล่าวว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นอาชญากรรมร้ายแรงนะครับที่เลวร้ายที่สุดในช่วงวันคริสต์มาส และประณามว่าการสังหารหมู่เป็นอาชญากรรมของมนุษย์ นะครับนี่คือบท วิเคราะห์นะครับที่เกิดขึ้นในขณะที่ในประเทศไทยกลุ่มม็อบสามนิ้วใน Twitter นะครับก็แสดงความคิดเห็นว่า ทหารไทยเนี่ยปล่อยให้พม่าเลยเถิดด้วยการยึดอำนาจจนเป็นที่มาของการปะทะ จนระเบิด ตกมายังประเทศไทยแล้วมีเด็กและผู้หญิงเนี่ยต้องหนีมาถึง สี่พัน คนเข้ามายังฝั่งไทย นะฮะแล้วก็มีบ้านเรือนของประเทศไทยได้รับผลกระทบแล้วก็ได้รับความเสียหายด้วย นะครับที่สำคัญไปกว่านั้นก็เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ของไทยพรรคการเมืองอย่างก้าวไกลฮะก็บอกว่าเจ้าที่ไทยต้องเร่งไปดำเนินการ ยุให้ประเทศไทย ทำสงครามกับทหารพม่า นะครับซึ่งล่าสุดก็มีตำรวจตระเวนชายแดนเข้าไปยังพื้นที่ดูแลในพื้นที่จังหวัดตากและพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ นะครับซึ่งเชื่อว่าจะมีการกวาดล้างของกองกำลังทหารพม่าเกิดขึ้น นะครับคำถามคือ มันอะไรกันแน่ นะครับทหารพม่ากำลังทำอะไร และมันกำลังเกิดอะไรทำไมเกิดเหตุการณ์การกวาดล้างเกิดขึ้นในช่วงระหว่างนี้ และที่สำคัญเกี่ยวข้องกับ เรื่องของการเมืองในพม่าหรือไม่และไปเกี่ยวข้องกับตะวันตกอย่างไร ทำไมจึงต้องมีการสังหารมีการจับนะครับกลุ่มที่เรียกว่าองค์กรสิทธิมนุษยชนที่เข้าไปในประเทศพม่าด้วย ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับผมอธิบายหุ้นส่วนทีละอันเลยนะ หุ้นส่วนต้องใจเย็นๆฟังข้อมูล นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นมาจากอะไรตั้งแต่แรก นะครับเกิดขึ้นมาจากตะวันตกเข้าแทรกแซงพม่าตั้งแต่อดีตประมาณหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมา อังกฤษ ในยุคล่าอาณานิคมเกิดการปะทะกับทหารพม่าหลายต่อหลายครั้งนะที่หนักๆก็เป็นทั้งหมดมีสามครั้ง นะครับครั้งที่สาม ปรากฏว่าภายในราชวงศ์ของพม่านะเกิดความแตกแยกกันเองนะครับแล้วก็หวังว่า จะให้ปล่อยให้อังกฤษเข้าไปทำการยึด นะครับพม่าเมืองหลวงของพม่าและคาดว่า นะครับ ฝ่ายตนเองจะได้รับการครอบครองอำนาจในภายหลังเพราะยังไงอังกฤษเนี่ยจะอยู่ไม่นานปรากฏว่าอังกฤษครอบครอง อยู่ในพม่ายาวนานถึงหนึ่งร้อยปี นะครับและในขณะที่บุกตอนนั้นเนี่ยก็เอามุสลิม จาก โรฮิงญามุสลิมโรฮิงญา นะครับจากปากีสถานจาก ต่างประเทศ นะครับเข้าร่วมนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็เป็นการสู้รบที่ อังกฤษสามารถเอาชนะพม่าได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็เข้าทำการครอบครอง มุสลิมโรฮิงญาก็เอามาจากปากีสถานก็เอาเข้าไปยึดพม่า นะครับ จนที่มาก็ต่อมาก็โรฮิงญาก็ไปตั้ง หมู่บ้านที่รัฐยะไข่จึงเป็นที่มาของการถูกกวาดล้างในช่วง อของ ทางองซานซูจีก็เกิดการกวาดล้างเกิดขึ้น นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือตอนนี้หลังจากมีการยึดอำนาจมาเนี่ยทหารพม่าทำอะไร นะครับตอนนี้อังกฤษสหรัฐอเมริกาสังเกตว่าเขาสังเกตให้ดีว่าเขาจะ sanction นะฐานพม่าอย่างหนักเลยอ้างเรื่องของสิทธิมนุษยชนแต่ความจริงแล้ว นะครับสหรัฐอเมริกาต้องการเข้าไปครอบครองแหล่งน้ำมัน นะครับในรัฐยะไข่ซึ่งปัจจุบันท่อก๊าซนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยโดยรัฐยะไข่เนี่ยมอบให้จีนเป็นผู้รับสัมปทานเองเป็นเรื่องของผลประโยชน์พลังงานว่าง่าย ตอนนี้ นะครับมีการยึดอำนาจเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ก็มีการพยายามขอสัมปทานในชุกยุคขององซานซูจีแต่องซานซูจีปฏิเสธบอกว่าจะทำสัมปทานเองก็มีการยุให้มินอองไลน์ ทำการยึดอำนาจองซานซูจีหลังจากที่มีการเลือกตั้ง นะครับพอยึดอำนาจเรียบร้อยสิ่งที่ตามมานะครับ กลุ่มกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู อ่ะ นะฮะที่โดนกวาดล้างหน้าปัจจุบันเนี่ย นะฮะหรือกะเหรี่ยงคริสต์ว่าง่ายๆนะครับซึ่งมีรายได้โดยส่วนใหญ่จากการ ผลิตยาเสพติดที่เห็นบอกผลิตยาเสพติดยาเสพติดโผล่ไปออสเตรเลียยาเสพติดโผล่ไปสหรัฐอเมริกา ก็มาจากชนกลุ่มน้อยเหล่านี้เขาทำยาเสพติดเพื่ออะไร เพื่อทำการขาย ซื้ออาวุธอาวุธมาจากไหนสหรัฐอเมริกา นะครับแล้วก็ฝั่งสหภาพยุโรปสนับสนุนเรื่องของอาวุธเขา การอ้างเรื่องของสิทธิมนุษยชน เข้าไปแทรกแซงกิจการภายในแบบนี้นะครับเป็นองค์กรที่เกิดขึ้นเนี่ย นะที่เขาอ้างว่าเป็นองค์กรที่ชื่อว่าอะไรเนี่ย Save the Children เนี่ย นะฮะก็เป็นหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองของตะวันตก ที่อ้างสิทธิมนุษยชนซึ่งล่าสุดก็มีการคว่ำบาตรต่างๆนะในประเทศต่างๆหนึ่งในนั้นก็คือพม่าก็อ้างเรื่องของสิทธิมนุษยชน นะครับก็เข้าไปแทรกแซงกิจการภายในสนับสนุนโน่นนี่นั่น นะครับไม่ทราบว่าสนับสนุนเรื่องของอาวุธโดยตรงสำหรับคนกลุ่มนี้หรือเปล่านะแต่ สิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือ ทหารพม่าก็อดทนนะครับในระหว่างที่อดทนมันเกิดอะไรขึ้นอีกปรากฏว่ามีการจัดม็อบไปชุมนุมประท้วง นะครับแต่ปรากฏว่าพม่าเนี่ยเขาย้ายเมืองหลวงไป นะครับพอเมืองหลวงมันถูกย้ายแล้วเมืองหลวงมันถนนมันกว้างมากมันเข้ายึดมันมันจะเอาม็อบมันล้อมเหมือนล้อมทำเนียบรัฐบาลไม่ได้ไง นะครับกำลังทหารจึงตึงกำลังเป็นส่วนใหญ่ม็อบจึงไม่มีกำลังในการต่อสู้แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือกลุ่มกะเหรี่ยง นะ <coughs> กลุ่มกะเหรี่ยงเนี่ย เค เอ็น ยู เขามีการประกาศ นะครับ ประกาศว่า จะเป็นแนวหน้าเป็นกองกำลังหลัก ในการต่อสู้กับทหารพม่าหลังจากที่มีการยึดอำนาจได้ไม่นาน นะครับ นั่นแหละ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็สนับสนุนให้มีการติดอาวุธนะครับให้กับม็อบ เกิดการปะทะกันหลายครั้งนะครับในบริเวณ พื้นที่สำคัญสำคัญตามแนวพรมแดน นะครับไปบุกโจมตีฐานทัพทหารของ พม่า นะครับที่สำคัญก็คือว่าไปสังหารนะครับเจ้าของบริษัทโทรคมนาคมพม่าซึ่งเป็นทหารนะฮะ พร้อมภริยาแล้วก็ไปวางระเบิดตามจุดต่างๆนะครับเสาไฟเสาโทรคมนาคมในประเทศพม่าสร้างความวุ่นวาย จนสุดท้ายในช่วงระยะที่ผ่านมาเนี่ยมันหน้าฝนไงมันหน้าฝนพม่าจะไม่ทำสงครามในช่วงหน้าฝนพอ เข้าสู่ หน้า หนาวปุ๊บนะเข้าสู่หน้าแล้งเอาว่าง่าย หน้าแล้งปุ๊บเนี่ยพม่าก็เนี่ยเป็นที่มาของการทำสงคราม นะครับเกิดขึ้นในการกวาดล้าง กลุ่มกะเหรี่ยง นะครับซึ่งเป็นศูนย์จัดตั้งกองกำลังติดอาวุธเพื่อไปรบกับทหารพม่านะครับมีการนำภาพ ผู้หญิงนำภาพของเด็กที่มีการฝึกติดอาวุธก่อนหน้านี้ก็มีนางงามนะเป็นกองกำลังติดอาวุธก็ไปเนี่ยไปฝึกที่กองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นี่แหละ ก็เลยถูกกวาดล้าง นะครับส่วนคำถามต่อไป ถามว่าปืนคอนะฮะปืนคอมันยิงวิถีโค้งเนี่ย นะมันไม่ได้ยิงมั่วหรอกมันยิงเข้ามายังประเทศไทยเนี่ยแล้วไปตกบ้านเรือนประเทศไทยได้รับความเสียหายเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นเป็นฝีมือของทหารพม่าหรือเปล่า ผมอธิบายหุ้นส่วนในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองและการทหารนะ การทำแบบนี้ของทหาร ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่ของทหารละเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลักษณะเช่นนี้หลายต่อหลายครั้งเมื่อมีการกวาดล้างชนกลุ่มน้อย ไม่ว่าจะกะเหรี่ยงว้าไม่ว่าจะเป็นขุนสา ไม่ว่าจะเป็นว้าแดงไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยงพุทธหรือกะเหรี่ยงคริสต์ ถ้ามีการกวาดล้างกับทหารพม่าเมื่อไหร่นะ แล้วมีปืนคอตกมาอย่างนี้เนี่ย นั่นหมายความว่าทุกครั้งทหารฝ่ายกะเหรี่ยงเนี่ย หรือฝ่ายที่ถูกต่อต้านเนี่ยก็เป็นชนกลุ่มน้อยอะว่าง่าย กำลังพ่ายแพ้ กลยุทธ์นี้เป็นกลยุทธ์ทางการทหารเขายิง ในพื้นที่เชียงใหม่อย่างแม่อาย นะครับก็มีเหตุการณ์อย่างนี้บ่อยครั้งเมื่อไหร่ก็ตามเสียเปรียบว่าง่ายชนกลุ่มน้อยเสียเปรียบก็จะยิงอาวุธเข้ามายังฝั่งไทยเพื่ออะไรให้ฝั่งไทยยิงอาวุธตอบโต้ฝั่งพม่าเพื่อให้พม่าหยุด การกวาดล้างพวกเขา และ ให้รับผู้อพยพนะครับของพวกเขาเข้าไปอยู่ในพื้นที่ เขาเรียกว่าศูนย์อพยพ เป็นกุศโลบายหรือกลยุทธ์ทางการทหารมานานมากแล้ว นะฮะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันชนกลุ่มน้อยก็ใช้วิธีนี้เมื่อไหร่ดูท่าจะแพ้ก็ให้ยิงอาวุธเข้ามายังประเทศไทย อาวุธปืนคอหรือปืนวิถีโค้งเนี่ยนะฮะมันต้องแจ้งเป้าหมายมันต้องระบุเป้าหมายถึงยิงเข้ามามันต้องเกิดความเสียหายไม่งั้นทหารไทยไม่งั้นตำรวจตระเวนชายแดนไทยก็ไม่ไป ทำไมไม่ส่งทหารเข้าไป ถ้าส่งทหารเข้าไปก็ปะทะตอนนี้ก็ส่งตำรวจนะฮะซึ่งเรียกว่าตำรวจตระเวนชายแดนเป็นทหารที่ติดอาวุธเป็นตำรวจที่ติดอาวุธเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวยังไม่ส่งทหารเข้าไป นะครับทั้งพื้นที่เชียงใหม่ แล้วก็ในพื้นที่จังหวัดตากนะฮะติดพรมแดนที่มีการกวาดล้างสาเหตุหลักๆการกวาดล้างก็เพราะว่า เป็นกองกำลังติดอาวุธนะ เป็นกองกำลังติดอาวุธเอาว่าง่ายๆนะครับ ทำไมคำถามที่สามเนี่ยทำไมประเทศไทยไม่ไปทำสงครามไปกวาดล้างกับพม่า ไปกวาดล้างพม่า เหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เป็นเรื่องของกิจการภายในของแต่ละประเทศ นะครับเป็นความขัดแย้งของแต่ละประเทศไทยช่วยได้ ก็ช่วยเพื่อเรื่องของ สิทธิเสรีภาพนะครับ เรื่องของ สิทธิมนุษยชนที่เราต้องช่วยเขาอะนะแต่ช่วยชั่วคราวแล้วก็ผลักดันออกไป ตะวันตกเนี่ย พยายามเอาเรื่องต่างๆเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในถ้าไทย ไปทะลึ่งทำสงครามกับพม่าไปยิงตอบโต้ไปเล่นงานพม่าเข้าทางทหารพม่าทันทีนะครับและที่สำคัญก็คือว่าต่างชาติก็จะมาเล่นงานถ้ามีคนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตก็จะมาเล่นงานประเทศไทยว่าประเทศไทยเนี่ยฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ประเทศไทยเนี่ยไปยุ่งกับความขัดแย้งของคนอื่น นี่คือสาเหตุหลักๆที่ประเทศไทยไม่เข้าแทรกแซงกิจการภายใน นะครับเพราะเป็นความขัดแย้ง ภายในประเทศเขาไม่เอาความขัดแย้งของคนอื่น มาเป็นความขัดแย้งของเรา นะครับผมจึงอธิบายหุ้นส่วนนะครับให้เกิดความเข้าใจ นะครับเพราะตอนนี้ก็มีเด็กที่ไม่รู้ไม่เข้าใจไม่ประสาทหารไทยทำอะไรทำไมไม่ไปช่วยทำไมไม่ปล่อยให้ชาวบ้านโดนยิง คนที่ยิงอ่ะชนกลุ่มน้อย เพื่อต้องการให้ทหารไทยออกมานะฮะเพื่อต้องการให้คนไม่ประสาทางการเมือง นะครับมาบอกว่านี่คือการละเมิดสิทธิมนุษยชนแต่ไม่ใช่เป็นการฝึกกองกำลังติดอาวุธเป็นแบบนี้มาโดยตลอดไม่ใช่ปีสองปีเป็นมายาวนานแล้ว และที่ถามกันเรื่องยาเสพติดอ่ะ นะจากไทยเนี่ยไปโผล่ในออสเตรเลียบ้างโผล่อังกฤษบ้างโผล่ประเทศโน้นนี่มาจากไหนเนี่ยชนกลุ่มน้อยนี่ไง นะเป็นแหล่งผลิตยาเสพติด นะครับตอนนี้ชนกลุ่มน้อยกำลังเร่งผลิตยาเสพติดเพราะอะไรที่ผ่านมามันช่วงหน้าฝนทำไมต้องผลิตยาเสพติดเป็นช่วงที่ทหารพม่าจะไม่กวาดล้าง ผลิตเสร็จต้องเอาไปไหนออกต่างประเทศ เพราะมันได้ราคาดีกว่า แล้วเอาเงินมาทำอะไรอ่ะ เอาเงินมาซื้ออาวุธเงี้ยรบกับทหารพม่าไง นะครับสิ่งเหล่านี้คือยุทธศาสตร์ในพม่านะฮะต้องเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งเวลาวิพากษ์วิจารณ์นะฮะโดยเฉพาะเด็กเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์การเมืองเนี่ยโดยพม่าเนี่ย ตอนนี้ไอ้พวกวิพากษ์วิจารณ์ทหารพม่าเล่นงานทหารพม่าพยายามเอาความขัดแย้งของชาติอื่นมาเป็นความขัดแย้งของชาติไทยผมเรียนนะครับ นะโดยเฉพาะบรรดาแกนนำทั้งหลายเนี่ย พอเกิดการกวาดล้างในประเทศไทยก็จะหนีในพม่าไปเมื่อก่อนเนี่ยคราวนี้ไอ้พวกสามนิ้ว นะครับที่วิพากษ์วิจารณ์โจมตีทหารพม่าคราวนี้แผ่นดินในพม่าคงไม่เพียงพอฮะ ที่จะให้คนเหล่านี้อยู่หนีไปก็ไปอยู่กับชนกลุ่มน้อยสุดท้ายก็โดนกวาดล้างไม่ต่างจากเจ้าหน้าที่กลุ่มสิทธิมนุษยชน ที่สูญหายไปเช่นกัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
ที่นี้คือแหลมทองทรัพย์เนืองนองของเราเผ่าไทย ได้นาเขียววิไลประชาไทยรักเพียงชีวา ศาสนาดังฝนช่ำพุทธธรรมน้อมนำสุภา อีกองค์พระราชาขวัญชีวาฟ้าเบิกบานสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน หากแม้นใครแฝงเข้าพ้องไทยเราก็คงแหลกลานอกตรมน่าสมสารสุขสรานมาลายไปสิ้น ต้องรักในเสรีสามัคคีรักแดนแผ่นดิน ตั้งใจหาทำกินทรัพย์ในดินฟ้าประทาน ชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่พ้องเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดินสุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน ร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่พ้องเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดินสุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน สุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน